Hjelpa Jonas, hjelpa. Hæ? Jonas, hjelpa.
Hvor var dette? Mm. Det går faktisk ikke. Her var det en
Det regner renser.
Mm.
Vi skal ta med.
Kristiansand.
Fine. Nej, ta den med för vi ska planta. Ta med. Oppi. Lika försiktig. Inte dra helt upp, bara knäcka.
Knekka.
Ta det med. อุ้ยดอกสะอ่อนอุ้ยสะอ่อนสะอ่อนมันอวบๆกำลังออกงามๆเลยพ่อพี่น้องเด้อผักผักโขมทะเลลองดูอวบอวบอ่อนอ่อนสะอ่อนสะอ่อนลายอีหลี Plukka. Plukka litt. Plukka litt. Jonas, plukka litt. Forsiktig. เยอะมากผักโขมอ่อนๆเยอะมากตัวนี้ออกมา เต็มเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะอ่อนคักเด้ทั้งภาษาลาวทั้งภาษาไทยล่ะคนเห็นผักโขมงามคักโพด
Mamma, det så veldig likt ut sist gang vi var her.
อืม Det den er kommer ny, for det er når det Regner. Så det spyler masse Jonis. Se. Se. อวบอวบอ่อนๆเลยป่ะนี่พี่น้องเอ้ยมึงดู มึงดู
Ja, mamma.
ออกมาใหม่ๆเขาเด็ดออกแล้วมันก็ขึ้นมาคือเก่าเพราะว่าน้ำ มันเนี่ยได้น้ำเนาะ ได้น้ำฝนไหม
Mamma,
มันก็ขึ้นมาใหม่คือ เก่า
jeg snakker om i går.
เดี๋ยว เดี๋ยว เล็กเล็ก มึงดู อืม เขาก็มาเก็บหมดคือเก่าแล้วพี่น้องเก็บบ่เบิดดอกเพราะว่า คนไทยอยู่นี่ก็หลายอยู่ คนไทยอยู่เมืองนี่ก็หลายก็มาเก็บกัน มันก็แตกออกเขาเก็บนี่แป๊บเดียวนี่ มุมนี่เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาอีก ฝนตกใส่ เก็บแป๊บเดียวก็ได้ละ เนื้อคน สะออนหลาย อืมเสียดายข้านมาตินบ่มามื้อนี้เนาะ มามื้อนั้นข้านมาตินก็มาเด้ก็ได้อยู่ ได้ไปกินอยู่ ใส่เก็บซอยแม่ อยากไปเล่นน้ำทะเล
Mamma, hva er det andre?
Jeg vet ikke det andre, jeg vet ikke andre pukka. Vi plukker bare en stor lade. Vi plukker bare at vi er sikre på om kan spise. เฮาเฮาเก็บแต่อันที่เฮาแน่ใจว่ากินได้นะจ๊ะอันใบซอยๆมันอีหยังบุเฮาบ่ฮู้แหม เออบ่ฮู้ผู้ใดฮู้ก็บอกนำเด้อจ้ะอันซอยๆมันกินได้บ่ใบซอยๆนี่ เฮากินแต่ผักโขมเนาะ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็เป็นผักหมเนาะบ้านนอก บ้านนอกอีสานเฮามันเป็นผักหม รสชาติแบบเดียวกันเลยมีดอกออกมาก็ มันๆรสชาติหวานมัน เอ้าสิเต็มกระตาอีกแล้ว ดอกอวบพ่อแม่พี่น้องมึง ผักโขมทะเล ผักโขมทะเล มึงเด้อ มันสะอ่อนเลย อืม งามผักงามเลย <laughs> พ่อแม่พี่น้อง เฮามาเก็บผัก โขมอีกแล้วเนื้อผักโขมผักโขม ผักโขมทะเลอยู่นอร์เวย์แล้วจ้ะนะได้มื้อนี้ มื้อนี้ได้อีกเต็มตะกร้าหนึ่ง ก็ได้สิได้ผัดผัดน้ำมันหอยพอดีนี่ ปกติเอาไปลวกจิ้มแจ่วหรือไปนึ่งใส่ปลาแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี ผักโขมอันนี้แซ่บอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อผักโขมนี่ แซ่บมีมีวิตามิน ไฟเบอร์ อร่อยอร่อย <laughs> ลูกชายมื้อนี้ลูกชายเก็บซอยดีขนาดยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยค่ะเด้อเก็บผักโขมที่นอร์เวย์ค่ะเก็บผักโขมทะเลที่นอร์เวย์ค่ะ บ๊ายบาย
Ha det. Bye bye.
บ๊ายบา
Ha det.
ยสวัสดี ค่ะ
Nå skal jeg skru av.